นี้แล้วก็ง้างออกได้เลย
อ๋อโอเคโอเคได้ค่ะได้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายก่อนแป๊บนึง โอ้ยซื้อทุเรียนกินนะทุกคน เอาแบบ พอดีเลยอ่ะ
กำลังกินใช่ไหม
ใช่กำลังกินเลยพอดีเลยแม่
เออ
แต่ไม่แข็งนะคะเอาแบบพอดี
เท่าไหร่
นะ
ไม่มีแบบแกะขายนะ
กำลังกิน
อ๋อมีนิ่มกว่านี้ไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนิ่มแล้วค่ะเนี่ย
อ๋อ
นี่อร่อยนะเนี่ยอร่อย
อ๋อ อ๋อกิโลค่ะลูกเนี่ย
อันเนี้ย อร่อยมาก350 351 350
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
เนี่ยซื้อเป็นเนื้อต้องไปซื้อตรงนู้น ถ้าจะแบบเอาเป็นพูๆอ่ะ ตรงนู้นมีแกะขายตรงไปเลย แต่ตรงนี้ก็ไม่
อ๋อไม่ค่ะอยาก ซื้อเป็นลูกเล็กๆหน่อยอ่ะ
อ๋อมันไม่มีสุกอ่ะมันมีแค่ตรงเนี้ย
อ๋อสุกมีแค่ตรงนี้นี่นี่ไงลูกนี่ก็เล็กอยู่นะเนี่ยอันเนี้ยเล็ก
ค่ะที่ใน อ๋อได้อันนี้ได้ตรงเนี้ยได้สุกอ่ะแต่ว่าถ้าในเข่งอะมีแต่ดิบ เนื้อดีมากเนื้อแห้งกิ๊ก
โอเคโอเคค่ะ